สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ ฟังเสียงนกเสียง อะไรไปนะคะ ฟังเสียงนกเสียง ชมภาพบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านเราเนาะ ยามเช้าอากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ลมหนาวก็พัดมา เช้าๆเนี่ยลมเย็นสบายเลยนะคะ อากาศหลายๆบ้านเป็นยังไงบ้างเนาะ บ้านสาวเมืองสิงห์ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเช้าเสียงนกเสียงกระรอก ก็จะมีชาวนาก็เริ่มออกไป ดำนาอีกแล้วเนาะไปดำนาไปทำนากันอีกแล้ว หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็จะเริ่มฤดู ทำต่อเลยนะคะ บ้านสาวเมืองสิงห์เขาจะทำนาต่อเนื่องเลยนะคะ กระรอกก็ออกลูกแล้วนะ เจ้ากระรอกรังนั้น เสียงก็ อีกหน่อยก็คงวิ่งกันอีกหลายตัวนะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สาวเมืองสิงห์ก็จะ พา ชมบรรยากาศ บ้านๆของเราแบบนี้นะคะ